อืมตืด เออ อืม เย่เออ เออ เอ้ย เย่ เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' VS NEON Mod นั่นเองนะครับผม mod นี้เป็น mod ที่ผมมีมีคนขอมา แล้วผมรู้สึกว่าแม่งเจ๋งมาก เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับ ไปเล่นกันเลย เดี๋ยวก่อนผมขอดู option ก่อน
Got what it takes.
Go man go อ่าเพลงนะฮะมี สามเพลงนะครับ High Rise Ordinance แล้วก็ Trans Transgression นั่นเองนะครับผม เราไปเริ่มกันเลย โอ้ โหภาพสวยนั่นน่ะ มนุษย์เหรอ ในใจกลางเมืองเนี่ยนะ ฉันจะพาพวกนายทั้งหมดไปที่ที่ปลอดภัยเอง เพราะฉะนั้น เอ้ยไม่ ฉันจะพาพวกนายทั้งหมดไปที่ปลอดภัยเอง พวกเขาจะทำลายพวกนายนะ ที่นี่ บีบ ปะโถ ฉันรู้หรอกนะฉันเป็นหุ่นยนต์แต่แบบไม่ต้องพูดแบบนั้นก็ได้ อีบอบ โอ้ โอ้ โอเค ความผิดฉันเองอะนายไม่ได้มาจากโลก นายไม่ได้มาจากโลกนี้ใช่ไหม แล้วพวกนายก็กระโดด พวกนายก็ข้ามมิติมาเพื่อที่จะมา แข่งแรปกับฉัน โดยเฉพาะเลยเหรอ ใช่ ป๊อบ นาย นายรู้ใช่ไหมว่านายอยู่ใน Robopolis State Robopolis State ใช่ไหม บ๊อบดีบีโบ จุดจุดจุด เฮ้ย ฉันชอบทัศนคตินายนะ โอเค เรามาดูกันว่านายจะเก่งแค่ไหนกันเชียว แต่ ใช้เพลงของฉันนะ ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ มา อุ้ย โอ้ย ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ตั้งตัว ผมลืมปรับอีกแล้ว อ๋ออ๋อ skin โน้ตเท่ดี ผมชอบ โอ้ โอ้เพลงดีเพลงดี เอ้ยผมผิดปุ่มผมผมสับสนสี โอ้พลาดเยอะเลย ผมไม่ชิน skill note อะ โอ้ อุ้ยเพลงดีโคตรอะอะไรวะเนี่ย เจอแล้ว mod คุณภาพอีก mod หนึ่ง ตื้อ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  อ๋อ เอ้ยชอบชอบชอบเพลงนี้สุดยอด เจ๋งเลย นายก็ นายโคตรเก่งเลยว่ะ มาเราก็มาให้ เพราะฉะนั้น เรามาลองให้มันเร็วขึ้นหน่อยดีกว่า ร้อยเก้าสิบห้า บี พี เอ็ม นายยังไหวใช่ไหม โอ้ร้อยเก้าห้าเลยเหรอ บับ ได้มะร้อยเก้าห้า เจ๋งเลยแต่ก่อนอื่น ฉันขอ ขายของให้ท่านผู้ชมก่อน ขายของอะไรวะเบบ ก็ Cairo จี เอ็กซ์ นะฮะทำ mod นี้ขึ้นมาก็ส่วนใหญ่ ภาพประกอบส่วนใหญ่ก็ทำโดยเขาเพลงก็ทำด้วยเขาเช่นกัน แล้วตัวฉันเองมาจากเกม Advent Neon เป็นเกม Action Platformer เขาก็ใช่ Cairo จี เอ็กซ์ ก็ทำเหมือนกันโอเค ปกติฉัน ไม่ได้สู้กับมนุษย์หรอกฉันเอาแต่สู้กับพวก ไอ้ พวก หุ่นยนต์ ด้วยความเร็วแสง ฉันสามารถ หยุดเวลาเพื่อต่อยพวกเขาให้แรงขึ้นได้โอเค ก็ถ้านายชอบมอดนี้หรือชอบกราฟิกหรือชอบเพลงนายก็ลองไป ดู เกมของฉันได้นะมันมีฟรี demo อยู่อะโอเค ทั้งบน Steam Newgrounds อิช ดอท ไอ โอ และก็ Crazy Game ก็ของพวกนั้นไม่ง่ายหรอกนะถ้านายชอบ mod นี้ก็ลองไปเช็ค Advent Neon ดูแล้วกัน อ่าได้ผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะ น่าสนใจนะผมชอบนะชอบเพลงชอบ art style มากเลยเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูเดี๋ยว ทุกคนยังเห็นผมทำคลิปไหมถ้าอยากเห็นคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะผมจะไปลองเล่นเกมนี้ดู ปี๊บ โอเค เรามาลุยกันต่อเลย มาเพลงที่สองครับ โอ้ ผมรู้สึกว่าโน้ตมันทำไมโน้ต โน้ต speed มันมันอยู่ในระดับที่ผมถนัดพอดีเป๊ะเลยอะแบบ สองจุดห้า หรือว่าผมเป็นเพราะผมปรับ scroll speed จากเกมเก่าไว้เปล่าวะ โอ้ยแย่ละ เดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยวผมจะ rematch กับ scroll speed ปกติแล้วกันผมจะดูว่าผมจะเอาชนะ mod นี้ได้ไหม โอ้ นี่เหรอร้อยเก้าสิบห้า บี พี เอ็ม ของนายนะ อืม โอเคโอเค แม่งเอ้ยกูโดนหลอกกูก็เอามือยกขึ้นไปเกาหัวอยู่เลย โอ้โห ผมงงสีปุ่มอีกแล้ว หมดยังหมดยังเออให้มันหมดอย่างนี้เลยโอ้ยโดนหลอก โอ้ระเบิดพลังฮะ มาชอบจังเลย ที่พวกเขาเอาจริง นี่มันไม่ปกติแล้ว ฮะบีบ บุ๊บ มัน จู่ๆก็เกิดการบิดเบือน ใหม่เรโซแนนซ์ อ่าผมแปลนี้ไม่ออกก็ช่างมันแล้วกัน แล้วก็การบิดเบือนนั่นรู้สึกจะมาจากพวกนายทั้งหมดเลย ก็คือเรากับแฟนสาวเราเหรอบอส นายรู้สึกว่านายกำลังถูก อ่า ดึงกลับในโลกของนายใช่ไหม ในระหว่างที่ฉันเอาจริงเนี่ย ให้ฉันได้เล่นเพลงสุดท้ายใส่กับนายนะ ก็บอกไม่ได้หรอกว่ามีไม่รู้หรอกว่ามีเวลาเท่าไหร่ ก็เพราะฉะนั้น อย่า เอ่อ เขาเรียกว่า อย่า เอางี้ เอา เอาจริงที่สุด โอเค อ่า โอเค คือแบบว่า เอา เอาจริงหมดเลย Holy shit Holy shit Holy shit อย่าออมมือเป็นอันขาดออกมานั้นนะ Holy shit โอ้โอ้ใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทำเมื่อกี้มันกดยากมากเลยนะเท่มากเลยอะอืมหมดยัง What the fuck โอ้โห สุดยอด ไม่เอาแจ็คอีกดิ ไม่ชอบแจ็คเลยอะโอ้โห แจ็คเยอะมากมันโอ้ผมชอบเพลงโคตรเลยตอนเนี้ยเพลงมันมากอะเจ๋ง เจ๋ง สุดยอด สุดยอดมากมอนนี้ ตัวละครเราดูดิ มี มีแบบกระกระทืบเท้าเล็กน้อยอะโคตรเท่เลย แล้วเพลงหน้าจอโคตรเท่อะผมอยากลองแก้มือเพลงสุดท้ายยังเลยยังลองแก้มือมากเลยอะ มันสนุกนะมันสนุกนะมอนนี่สนุกมากเลยนะ อันนี้คือแบบผมเล่นมาผมรู้สึกสนุกมากอะ
Right, left, right.
ปา มาครับเพลงสุดท้ายครับมา จะ เป็นที่ดูเพลงนี้ จัดมาให้เต็มที่นีออน มา มันมากเพลงนี้ผมชอบเพลงนี้มากอะ โอ้ มา นี่ดูดิ เนี่ยโคตรเจ๋งอะ โอ้ โอ้ เออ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  เจ๋งเจ๋งสุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดมอนนี้ ผมชอบมาก เพลงปิดแล้วกันผมชอบเพลงแรกเหมือนกัน ก็นะครับ mod โดยรวม mod นี้ผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันว่า mod นี้ยังไง mod นี้นะฮะเป็น mod ที่ดีมากๆผมชอบหมดเลยทั้ง กราฟิกเพลงประกอบเนื้อเรื่องผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมันมันผมดูยังงงๆอยู่ก็เฉยไอในเรื่องผมเฉยๆแต่ยังไงเกมเนี้ยผมอาจจะไป ลองเล่นดูก็ได้ Advent Neon ถ้าอยากให้ผมเล่นไหมถ้าอยากให้ผมเล่นให้ดูก็ คอมเมนต์ไว้ในด้านล่างได้นะครับว่าอยากให้ผมเล่นไหมก็ถ้ามีคนอยากดู ผมทำครับ ที่ไหนมีคนดู ที่นั่นมีผมครับ ก็ โดยรวมแล้วนะฮะ mod นี้เป็น mod ที่ดีมากๆ mod หนึ่งผมแนะนำว่า mod เนี้ย คุณเอาไปเล่นได้เลย แนะนำให้ใช้ฝึกเล่นด้วยผมรู้สึกว่า mod นี้เป็น mod ที่ดีในการฝึกเล่นระดับหนึ่งเลย ไม่ใช่เพลงเพลงแรกกับเพลงสองอ่ะ ใช้ฝึกได้แต่เพลงสามผมว่ามันยากไปหน่อยสำหรับมือใหม่ ก็ นั่นแหละครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ แค่มีคนดูผมก็มีความสุขแล้ว ก็หากชอบนะครับ กดไลค์ครับผมผมจะได้รู้ว่าอย่างน้อยก็มีคนดูผมอยู่ กดถ้าอยากติดตามผลงานของผมนะฮะเข้ามาดูแล้วถูกใจคลิปนี้ก็ติดตามได้เลยครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงไปหาคลิป เก่าๆผมดูได้ก็ นั่นแหละฮะอยากให้ผมเล่นมอดไหนอีกคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ไว้เลยฮะถ้าผมสามารถเล่นได้หรือมีคนขอมาเยอะเล่นแน่นอนครับ แล้วก็ ถ้าอยากให้ช่องนี้เติบโตไปแชร์ให้เพื่อนคุณดูครับให้ป้ายยา ให้ทุกคนมาดูช่องของผมครับ ถ้าครบห้าร้อย Subscriber ผมจะมีสตรีมนะครับผม แต่ตอนนี้เอาให้ถึงร้อยก่อน ก็ขอบคุณมากจริงๆครับที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย